สวัสดีค่ะ พบกับโครงงาน D.P.S. สานฝันคนพัน Seed ดิฉันนางสาวชุติมาพรหมเงิน ชื่อเล่นชื่อรถนะคะ ก็สำหรับโครงงานของเราเนี่ยได้มีการห่างหายจากการทำกิจกรรมการถ่ายวิดีโอไปนานนะคะ ก็ครั้งนี้เรากลับมาพร้อมกับเนื้อหาสาระต่างๆ มากมายที่จะให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน เนื้อหาจะมียังไงบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมีการสรุปรวบรวมรวบรวมข้อมูลของระบบ TCAS หกสิบหก นะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับเปลี่ยนเนื้อหาการสอบเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะเขาบอกว่าการเปลี่ยนระบบ TCAS ในรอบนี้นะคะ เพื่อลดความซ้ำซ้อนของเนื้อรายเนื้อหาวิชาต่างๆ ที่มีการออกสอบนะคะ แล้วก็เนื้อหาที่จะออกสอบเนี่ยจะอยู่ในขอบเขตเนื้อหาที่เราเรียนทั้งหมดนะคะ ส่วนในเรื่องของคะแนนก็ยังเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือ TGAT TPAT แล้วก็ A Level เนี่ยจะมาแทนในส่วนของ GAT PAT แล้วก็ เก้า วิชาสามัญนะคะ ซึ่งวิชาด้านหลังที่พูดไปเนี่ยจะไม่มีการสอบในปีนี้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูในส่วนของ TCAS หกสิบหก เนี่ยมีกี่รอบและก็มีรอบอะไรบ้าง แต่รอบใช้คะแนนในส่วนของอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ รอบนะคะ รอบแรกก็คือรอบ Portfolio รอบโควต้าแล้วก็รอบที่สามนะคะก็จะเป็นในส่วนของรอบรอบรับตรงร่วม แล้วก็รอบรับตรงอิสระนะคะ ก็ในส่วนนี้นะคะเราจะมาดูในรอบแรกกันก่อนนะคะ ก็คือรอบ Portfolio หรือว่าแฟ้มสะสมผลงานนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าแฟ้มสะสมผลงานนะคะ เราสามารถนำผลงานตั้งแต่ม สี่ จนถึงม หก นะคะ หรือว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถนำมาใส่ภายในรอบนี้ได้นะคะ รอบนี้เนี่ยจะมีผลงานไม่ว่าจะร่วมการแข่งขันวิชาการ หรือว่าไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่บำเพ็ญสาธารณะประโยชน์ให้กับสังคมนะคะ เราก็สามารถนำรูปถ่ายนำเกียรติบัตรมาลงในผลงานรอบนี้ได้นะคะ คะแนนที่ใช้นะคะก็คือมีเกรดเฉลี่ยทั้งหมด สี่ ห้า หก ภาคนะคะ แล้วแต่แต่ละมหาลัยเป็นคนกำหนด รวมทั้ง TGAT TPAT ก็ยังใช้คะแนนในรอบนี้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะคือรอบที่ สอง หรือว่ารอบโควต้านะคะ รอบนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับมหาลัยที่จะเปิดรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการพิเศษต่างๆของมหาลัยอย่างเช่น โครงการช้างเผือกหรือว่าโครงการค้นหานักเรียนดีเด่นจากแต่ละภูมิลำเนานะคะ นักเรียนที่ได้เปรียบจากโครงการนี้นะคะ ก็อย่างเช่น นักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬา ด้านดนตรี ด้านศิลปะ หรือด้านทักษะต่างๆ ทางวิชาการนะคะ ก็จะมีความได้เปรียบในด้านนี้อยู่นะคะ ส่วนคะแนนที่ใช้ยื่นนะคะ ก็เกรดเฉลี่ยของแต่ละภาคตามที่มหาลัยกำหนด แล้วก็ TGAT TPAT แล้วก็ A Level พูดง่ายๆก็คือ คะแนนที่ใช้เนี่ยทุกสนามสอบต้องใช้ยื่นในรอบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนในรอบที่ สาม นะคะ หรือว่ารอบ admission เป็นรอบรับตรงร่วมกันนะคะ ในคะแนนรอบนี้เนี่ยเราจะใช้คะแนนสอบล้วนๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นคะแนนสอบที่แต่ละมหาลัยกำหนดนะคะ โดยเปิดสอบพร้อมกันทั่วทั้งประเทศนะคะ คะแนนที่จะใช้สอบเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเกรดเฉลี่ยทั้งหมดทั้ง ทุกภาคที่เราเรียนมาหรือว่าแล้วแต่มหาลัยที่กำหนดนะคะ ที แกต ที แพท แล้วก็ A Level ก็ยังใช้ในการสอบรอบนี้ด้วยค่ะ ในส่วนของรอบที่สี่นะคะ ก็คือรอบ Direct Admission นะคะ เป็นรอบรับตรงอิสระ ก็คือจะเป็นรอบที่เก็บตกสำหรับนักเรียนที่ยังไม่มีสถานที่ศึกษาต่อนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่นั่งเนี่ยก็จะมีค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่ได้เปิดรับทุกๆมหาลัยนะคะ ในส่วนของคะแนนที่ใช้ก็จะเป็นเกรดเฉลี่ยรวมทั้งหมด หก ภาค ที แกต ที แพท แล้วก็ A Level ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำความรู้จักรายวิชาที่ใช้ในการสอบ ที แคท หกหก กันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือ ที แกต นะคะ ที แกต เป็นการสอบวัดสมรรถนะทั่วไปนะคะ คะแนนเต็มของรอบนี้นะคะ ก็จะเต็มทั้งหมด หนึ่งร้อย คะแนน แล้วก็แบ่งเป็นทั้งหมด สาม ส่วนนะคะ ก็จะเป็นทักษะภาษาอังกฤษ การใช้เหตุผลเชิงปริมาณ และก็การคิดเห็นอย่างมีตรรกะนะคะ ในส่วนที่ สาม ก็คือสมรรถนะในการทำงานในอนาคต โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนนะคะ ก็จะเป็นการสร้างคุณค่าและวัฒนธรรม การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การบริหารจัดการอารมณ์ การมีส่วนร่วมและรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ต่อไปในส่วนของ A Level นะคะ A Level เนี่ยเป็นศัพท์ใหม่ของวิชาการสอบในครั้งนี้เลยนะคะ แน่นอนคำว่า Level เนี่ยมันต้องอัพขึ้นมากแน่นอนนะคะ เรามาทำความรู้จักกับ A Level กันเลยดีกว่าค่ะ A Level นะคะคือการวัดความรู้เชิงวิชาการนะคะ เป็นศัพท์ใหม่อย่างที่บอกของสำหรับการสอบในปีนี้นะคะ ซึ่งชื่อเดิมของมันก็คือวิชาสามัญนั่นเองค่ะ โดยเขาบอกไว้ว่านะคะ A Level คือวิชาสามัญบวกกับ แพท เจ็ด นะคะ โดยรูปแบบการสอบนะคะ อันนี้จะเป็นแค่กระดาษเท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถสอบสอบในระบบของคอมพิวเตอร์ได้นะคะ วิชาที่สอบก็จะมีดังนี้ค่ะ ก็จะมีคณิตประยุกต์หนึ่งก็คือวิชาพื้นฐานบวกกับวิชาเพิ่มเติม คณิตประยุกต์สองก็จะเป็นพื้นฐาน แล้วก็วิทยาศาสตร์ประยุกต์ก็เป็นการปรับเปลี่ยนมาจากวิทยาศาสตร์ทั่วไป มีฟิสิกส์ มีเคมี มีชีวะ มีภาษาไทย สังคม และก็ภาษาอังกฤษ รวมไปถึงภาษาต่างประเทศอื่น ๆ ที่มีการเปิดสอบด้วยค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของสนามสอบนะคะ เราสามารถเลือกสนามสอบได้ไม่เกิน ห้า แห่งนะคะ โดยเราจะต้องเรียงลำดับความชอบน้อยจากไปถึงความชอบมากค่ะ ส่วนในขอบเขตรายวิชาเนื้อหาที่จะสอบเนี่ยเขาบอกว่าขอบเขตเนื้อหาวิชาที่จะสอบเนี่ยจะออกไม่เกินเนื้อหาที่เราเรียนก็คือตั้งแต่ม สี่ จนถึงม หก นะคะ ดังนั้นน้องม สี่ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พี่อยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกเนื้อหาพื้นฐานตัวเองให้แน่นๆนะคะ ถ้าเนื้อหาเราแน่นพื้นฐานเราแน่นเรามีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนค่ะ ในส่วนของการกำหนดการสอบนะคะ ที แกต ที แพท เนี่ยจะเป็นเดือนธันวาคมในปีนี้นะคะ ส่วน A Level จะเป็นเดือนมีนาคมในปีหน้าค่ะ ในหัวข้อต่อไปเนี่ยที่พี่จะพูดนะคะ พี่คิดว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆที่น้องทุกคนควรจะรู้และก็อยากจะรู้แน่นอนค่ะ ก็คือค่าสมัครสอบนั่นเองค่ะ ในวิชาที่จะสอบเนี่ยจะมีค่าสมัครสอบที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือในที่รอบของ ที แกต ที แพท เนี่ยค่าสมัครสอบจะอยู่ที่วิชาละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ส่วนในรอบของ A Level เนี่ยจะมี วิชาอยู่ที่ รายวิชาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ โดยในส่วนของเวลาเนี่ย ที แกต ที แพท นะคะก็จะให้เวลาในการสอบ สาม ชั่วโมง ในส่วนของ A Level เนี่ยก็จะให้เวลาในการสอบทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ